ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเอกอวิรุธครับ
ค่ะ น้องพลอยพรณภาค่ะ
ครับ นานๆเจอกันที วันนี้พาน้องพลอยมาตะลุยหน้างานนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้คือเราจะพามารู้จักคนที่ทำบ้านหลังนี้ขึ้นมานะครับ
ใช่ค่ะ
ภายใต้ชื่อ
หจกอุบลคนรักบ้านั่นเองนะคะ
ครับ
ด้านในเลยค่ะ
โหลด
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
อยากจะให้พี่ๆอุบลคนรักบ้านแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับผมเชิญครับ
สวัสดีครับผมอ่าคุณอุ้ยนะครับ ที่ปรึกษาของหจกอุบลคนรักบ้านครับ แล้วก็ผู้บอสใหญ่
บอสใหญ่ครับ
ผู้ ครับ ผู้ดูแลการ
อันนี้คือแม่เป้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แม่ปึก
ช่างนุช่างนุ
ช่างนุ
ช่างนุ
อันนี้มีฟังก์ชันหรือความพิเศษยังไงบ้างครับ
ตัวนี้มี layer ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ คือคือห้องน้ำเราทำฝ้าขนาดนี้เหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ เพื่อความสบายในการนั่งปลดทุกข์ฮะ
อีกทีไม่ค่อยเห็นนะน้องพลอย
ใช่ค่ะเพราะว่าต้องบอกเลยว่า
อ่าครับ
อุบลคนรักบ้านของเรา
ครับ
จุดเด่นเลย
คือฝ้า
ฝ้าละเอียดมากจริง
ใช่ใช่
ๆ ค่ะทั้ง
ใช่
อันนี้ถ้า
งานบัวงานอะไร
อันนี้อันนี้ก็เสนอให้ลูกค้าครับลูกค้าก็
ครับ
accept ก็โอเคเลยก็จัดให้
คือลูกค้าอยากได้แบบไหนเราจัดให้ได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่แล้ว
เป็นแบบร้อยเปอร์เซ็นเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เพราะว่า
แล้วก็อ่า แล้วก็มีเสนอให้เพิ่มเติมบางบางบางมุมที่เขาอาจจะนึกไม่ออก
ครับ นะครับ ตรงนี้ก็สวยมากๆ สังเกตว่าทุกห้องฝ้า
ฝ้า
ดูที่ฝ้านะครับพัดลม
นะครับ ใส่หลืบใส่หลุมให้หมดเลย
ดูโซนเล่นเป็นบาร์
เป็นบาร์เอามี
เป็นบาร์มีบาร์
โซนบาร์
โอเค
ที่มีที่มีเคาน์เตอร์วางมามา
ใช่ครับ
จุดชมวิว
ทุ่งนา
ว้าว
โอ้
เป็นห้องนอน
อ่ะน้องพลอยเชิญก่อนเลย
นี่เป็นห้องนอนนะครับโซนนี้จะเป็นห้องนอนชั้นบน
ด้านนี้เลยค่ะ
แล้วก็นั่ง
ส่วนห้องนี้จะเป็นห้องนอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นห้องนอนใช่ครับ
ตัวนี้เป็นวิว
ผมสังเกตอีกอีกอย่างหนึ่งของบ้านที่ทีมอุบลคนรักบ้านทำอันนี้คือเราเสนอให้หรือว่าลูกค้า
ตรงนี้เลยค่ะพี่
request ครับทุกบัวกรอบมันจะมีทุกจุดเลย ขอบหน้าต่าง
อ๋อตัวตัวมิติคือ
ครับ
อันนี้เอ่อใช่อันจัดให้ลูกค้าเลย
ครับ
จัดให้ลูกค้า
ครับ
ทางลูกค้าเขาไม่รู้ครับ
ครับ เขาเขามองไม่เห็นในรายละเอียดตรงนี้มันมันยิบย่อยมาก
อ่าฮะ
นอนใหญ่
โอ้
โอ้
ห้องนอนใหญ่พร้อมห้องน้ำ
ครับ
กว้างมาก
โอ้ใหญ่มากครับ ก็เหมือนเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ในซ้อนอยู่ในนี้นะครับโอเคครับ
น่าอยู่มากครับ ใช่
เราก็มาอีกมุมหนึ่งของบ้านนะครับพี่นกพี่อุ้ยครับอันนี้เป็นเป็นห้องอะไรครับอ่ะต้องดูให้นิดนึง
ครับ
ออฟฟิศทำงาน
ออฟฟิศทำงานของของเจ้าของบ้านเขาครับ
ออฟฟิศทำงาน
request มาชั้น
มี มีฝั่งนี้มีห้องพระด้วย
ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องพระ
อ่าเรียกว่าครบถ้วนไม่ต้องไปไหนเลยเดี๋ยวอันนี้คือที่เขตพื้นที่ตำบลอะไรครับพี่นกครับพี่อุ้ยครับ
ไร่น้อยครับ
ตำบลไร่น้อย
ไร่น้อย
ตำบลไร่น้อยอำเภอเมือง จังหวัดอุบลนะครับ ใครอยากจะเฮ้ยมาแวะดูตัวอย่างงาน
ราชธานี
อันนี้เจ้าของบ้านใจดีมากนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
เป็นเป็นชาวประเทศอะไร
อ่าสวิตเซอร์แลนด์ครับ
สวิตเซอร์แลนด์นะครับโอเคพบกับ
ใช่
CEO สาวสวย
ใช่
ครับ ท่านหนึ่งใหญ่กว่าบอสใหญ่อีกนะครับ
ใหญ่กว่าบอสใหญ่อีก
อาเชิญเชิญเชิญคุณ
อ่า เชิญด้านนี้เลยครับพี่ขวัญอ่า
ทางนี้ครับ โอเค ขออนุญาต
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าพูดกับทางลูกเพจ Homehub นิดนึงครับ CEO อุบลคนรักบ้านครับ
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะ ยังไง ถ้าคิดจะสร้างบ้านในพื้นที่ตัวเองนะคะ แล้วก็ในงบประมาณที่ที่จำกัดหรือยังไงก็ให้นึกถึงอุบลคนรักบ้านได้นะคะ แล้วก็มาคุยกันเรื่องวัสดุเรื่องราคาของอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถ้าจัดให้ได้เราจัดให้แน่นอนค่ะ
ต่อทางเบอร์ไหนครับคุณขวัญครับ
ติดต่อที่เบอร์ 0 8 9 5 3 5 9 8 9 6 ค่ะ
ครับ มีเพจไหมฮะเพจนะครับ
ครับเพจ
ก็เป็นหจกอุบลคนรักบ้าน 1980 ค่ะ
อ่ะผู้ดูแลครับ
ค่ะ
อ่าขอนิดนึงครับ ขอนิดนึงมาจอยกันเตรียมนี้นิดนึงคือจริง ๆ แล้วปกติเราจะเอาแต่แบบว่าหนุ่มๆนะครับ วันนี้เราก็เอาคุณยายมาดูแลด้วย
คุณยายคุณยายอบอุ่นอบอุ่นอบอุ่น
อันนี้ไม่ไม่ได้อวยกันเลยนะคะ ก็คือ
ครับ
ดูแลดีมากสั่งของเจ็ดโมงเช้า
อันนี้ต้องตั้ง
แปดโมงรับของได้คือออฟฟิศเปิดเนี่ยสามารถรับของได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เร็วมาก
เร็วมากค่ะ แล้วก็สินค้าที่สั่งไปค่อนข้างได้คุณภาพและตรงสเปคที่เราสั่งไม่ค่อยน้อยมากที่จะเกิดข้อผิดพลาดอย่างเงี้ยค่ะ
อยากจะรู้ว่า Homehub บริการยังไง มาถามทีมอุบลคนรักบ้านได้
ครับยินดีครับ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ตะลุยหน้างานวันนี้นะครับ อีกหนึ่ง choice ที่ต้องแนะนำเลยนะครับ อุบลคนรักบ้านสำหรับคนที่อยากได้บ้านมีที่อยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับ ให้ทีมพี่ๆเขาไปทำให้นะครับเดี๋ยววันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
ครับ สวัสัดีครับ
บ